สวัสดีค่ะเพื่อนๆลัคนาราศีกันย์ คลิปนี้นะคะเป็นการ live stream อ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ประจำเดือนตุลาคม 2568 ของลัคนาและราศีกันย์นะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านทำใจให้สบายๆ อาจจะไม่ได้รอเพื่อนๆเข้ามาในไลฟ์นะคะ เพราะว่า พิมพ์จะอัปโหลดเป็นคลิปนะคะ ย้อนหลังให้เพื่อนๆได้ดูด้วย เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าเจ้าชะตา ของท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคำทำนายทุกท่าน ได้โปรดอนุญาตเปิดทางเปิดกระแสจิต ให้พิมพ์ได้เชื่อมต่อกับท่านได้ และได้รับรู้ถึงสถานการณ์ อดีตปัจจุบันอนาคต สื่อสารออกมาผ่านทางหน้าไพ่ทุกๆสำรับที่พิมพ์จะใช้ทำนายณเวลานี้ตอนนี้ด้วยนะคะ ลัคนาราศีกันย์การอ่านไพ่โดยรวมไม่สามารถตรงกับใครคนใดคนหนึ่งได้อย่าง 100% หากต้องการความแม่นยำ พิมพ์แนะนำให้ไปเปิดไพ่เป็นการส่วนตัว กับพ่อหมอแม่หมอท่านใดก็ได้ที่เราเชื่อใจนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทางไลฟ์สดด้วยนะคะ ไพ่7ถ้วย 10ดาบ The Empress 8เหรียญ และไพ่1ถ้วยนะคะ ราชาถ้วย ขอโทษที แฮงแมน 5ถ้วย 10ถ้วย 6ดาบและ4เหรียญนะคะ <coughs> ลัคนาและราศี สิงห์นะคะ ราศีกันย์ ขอโทษทีนะคะ ขอโทษที เพิ่งจบ live stream อันนั้นไปนะคะ ราศีกันย์ในเดือนนี้ไพ่ของคุณออกมาบอกพิมพ์ว่า อีกแล้วนะ เกือบทั้ง 12 ราศีเลยพิมพ์ทำมา จนเหลือแค่ไม่กี่ราศีสุดท้ายแล้วไพ่ออกมาแบบนี้กันเหมือนกันแทบทุกๆคนเลย ปีนี้มันเป็นปีที่ดาวเสาร์ดาวพระเสาร์เขาแรงจริงๆนะคะ เป็นปีที่เขาจะตัดคนไม่ดีตัดสิ่งไม่ดีค่ะออกจากชีวิตของคุณ แล้วบางคนที่โสดมานานเนี่ย มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ เจอคนที่มาเพื่อที่จะมาให้คุณเป็นบทบาทในชีวิตให้คุณได้มาชดใช้ให้เขาอีกนะคะ ไม่รู้จะปฏิเสธยังไง แต่การเข้ามาของเขามันจะไม่ทำให้คุณเอะใจสักเท่าไหร่นะคะ ในรูปแบบแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นในรูปแบบของคนที่เข้ามาเพื่อที่จะมาให้คุณเรียนรู้ ให้คุณได้ชดใช้ เราจะไม่เอะใจสักเท่าไหร่ นะคะ พลังงานของ ฟังนะหนึ่งใครยังเป็นคนโสด โสดมานาน โสดแบบบางคนเป็น พ่อม่ายแม่ม่ายโสดเคยมีครอบครัวมาแล้ว แล้วก็อาจจะ จบจากพลังงานเก่ามา แล้ว อยากจะเจอใครคนหนึ่งที่เข้ามาประคับประคองมาเติมเต็ม ความว่างเปล่าความเหงาของเราระมัดระวังให้ดีนะคะ สิ่งที่หน้าไพ่เขาเตือน คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอใครก็ตามนะคะ ที่เข้ามาในอนาคตเป็นในรูปแบบของ มาที่มาแบบไม่ซื่อสักเท่าไหร่ หรือมาในรูปแบบของการที่ให้คุณได้ไปเรียนรู้และชดใช้ ถามว่ารู้แบบนี้แล้ว รู้ล่วงหน้าไว้แล้ว ไม่น่าจะรับใครเข้ามาแล้วแหละ แต่พิมมองว่ามันปฏิเสธไม่ได้ นะคะ มันปฏิเสธไม่ได้ มันเป็นช่วงระยะเวลาที่บอกเลยว่าในปีนี้ จริงๆหลายๆลัคนาราศี มีความสุขสมหวังกันแค่ไม่กี่เดือนนะเอาจริงๆนะคะ มีแต่ปัญหาไม่ปัญหาเรื่องเงินก็ปัญหาเรื่องความรักอุปสรรคเยอะแยะมากมายมากๆนะคะ มีเกณฑ์ของคนที่จบกับ คนเก่าๆ คนที่มีน้องด้วยกัน คนที่มีพันธะร่วมกันมา หรือคนที่เคยใช้ชีวิต แบบเป็นครอบครัวกันมาจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานมาแล้วก็ตามแต่นะคะ แต่ คนที่คุณเคยสร้างครอบครัวเคยอยู่ด้วยกันมาแหละ จะมีน้องหรือไม่มีน้องก็ตามนะคะ คนเก่าๆของคุณในอดีตของคุณที่คุณคิดว่าจบไปนานแล้ว จบกันไปแล้ว ตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์ก็โหเหมือนเป็น เวรเป็นกรรม เหมือนเป็นวิบากกรรมอะไรก็ไม่รู้ให้มาพบเจอกับเขา นั่นแหละค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่เขาจะหวนคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะคะ มันเป็นช่วงส่งท้ายปีในลักษณะของการต้องมาสะสาง ต้องมาแก้ไข มาให้พบ มาให้เจอเพื่อที่จะแก้ไข เพื่อที่จะสะสางให้จบให้สิ้นภายในปีนี้ให้มันพ้นไป กลับมาในปัญหาเรื่องอะไรบ้าง กลับมาในปัญหาของเรื่องของการเงินนะคะ กลับมาขอความช่วยเหลือ ยังไม่พ้น เรื่องราวตรงนี้อยู่ เอกสาร เรื่อง บางสิ่งบางอย่าง เรื่องผลประโยชน์ เรื่องที่คุณจะต้องคอย เคยเคลียร์ เคยคิดว่าจะจบแยกกันแล้ว แต่ยังไม่จบ ไม่สิ้น ไม่จบประมาณนี้นะคะ มีให้หวนกลับมาปวดหัวอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนนะคะ อย่างแน่นอนเป็นคนที่เคยอยู่ด้วยกันมาแล้วเนี่ยแหละนะคะ เป็นคนเก่าคนที่เคยมีปัญหาคนที่เคย toxic กันไว้ หวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ติดต่อกลับมา ให้ช่วยเหลือนะคะ การกลับมาของเขา อาจจะไม่ได้ทำให้คุณแปลกใจอย่างที่พิมพ์ได้พูดไปย้ำอีกทีว่าคุณจะไม่เอะใจไม่แปลกใจนะคะ บางคนก็กลับมาแบบตรงๆเลยแบบบอกตรงๆเลยว่ากลับมาเพราะเหตุผลอะไรนะคะ กลับมา เพราะอยากจะเคลียร์นู่นนี่นั่นให้คุณได้ปวดหัว ตั้งแต่ที่แรกหรือบางคนที่กลับมาในลักษณะของการที่ ยังมี passion นะ ยังคิดถึงยังผูกพันอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วก็สุดท้ายแล้วมันมาลงเอยอยู่ตรงที่ว่าเรื่องผลประโยชน์อีกแล้ว เรื่องที่คุยกันเคลียร์กันไม่รู้เรื่องอีกแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดูพลังงานของเขาฝ่ายตรงข้ามนะคะ เขาจะเข้ามาในยังไง ทำไมเขาถึงจะเข้ามาอีกนะคะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่ามันยังไม่เคลียร์ มันยังไม่จบ มันก็น่าจะยังไม่จบนะคะ พลังงานอดีตปัจจุบันและอนาคตคนที่เกี่ยวข้องกับคุณหน้าไพ่อาจสลับสับฝั่งกันได้นะคะ เป็น vice versa กันได้เพราะว่า เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นเด็กถือไม้เท้า ถือไม้เท้าเป็นเด็กมาเลย แตะตามมาด้วย2ไม้เท้านะคะ และ10เหรียญ เรื่องเงิน เรื่องครอบครัวและนะคะ เรื่องปัญหาภายในที่จะต้องเคลียร์ ที่ต้องเกี่ยวข้องคาราคาซังกันอีกอยู่ แล้วก็ The Moon ตอนนี้เขากลุ้มใจ เขาเครียด เขาอยากให้คุณช่วยเขาแก้ปัญหา อยากให้คุณ มีส่วนร่วมช่วยเขาตรงนั้นด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่8ดาบ ก่อนหน้านี้ก็ แก้ปัญหาเองไม่ได้ จะต้องให้เพื่อนๆลัคนาราศีกันคอยช่วยเหลือคอยแก้ปัญหาอยู่เสมอ เขามีความเป็นเด็กในตัวเอง คือวุฒิภาวะไม่ถึงที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้ คือเป็นคน คิดไม่เยอะอะค่ะ คิด ยัง ถ้าพูดมันก็จะเหมือนเราไปว่าเขา แต่ไม่ใช่ มันแค่จะเหมือนจะบอกว่า เขาอาจจะไม่ได้คิดเยอะ ไม่ได้คิดเผื่ออนาคต ไม่ได้มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน คือคิดได้แล้วทำเลย อะไรประมาณนี้ มันเลยค่อนข้างผิดพลาดเยอะ ในฝั่งของเขาในสิ่งที่เขาตัดสินใจทำลงไปนะคะ เขาจะติดต่อสื่อสารคุณมานะคะ แล้วก็10ไม้เท้าเหนื่อยแล้วค่ะ เหนื่อยแล้วไปไม่ได้แล้ว เหนื่อยนะคะ อยากหวนกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้ง ไพ่9เหรียญรู้สึกว่า อยู่กับคุณแล้วมันสบายใจกว่า อยู่กับคุณแล้วมันไม่ได้ลำบากขนาดนี้ อย่างน้อยๆถ้าลำบากก็ยังมีคุณอยู่ข้างๆ อยู่ใกล้ๆนะคะ แต่พอมาวันนี้ไม่มีลัคนาราศีกันย์ แล้วรู้สึกว่ามันเหนื่อย มันยาก มันลำบากนะคะ อยากหวนกลับมาหาคุณอีกครั้ง มีเรื่องผลประโยชน์แน่นอนนะคะ ในคราวนี้ ถ้าเขารู้สึกว่าเขาเอาตัวไม่รอดนะ ถ้าเขาอยู่คนเดียว ถ้าเขาไปคนเดียวนะคะ ไม่ว่าคุณจะ ฟังดีๆนะ พลังงานที่พิมพ์อ่านมา มันคือพลังงานของคนที่ใช้ชีวิตร่วมกันมาแล้ว อยู่ด้วยกันมาแล้ว เหนื่อยยากลำบากร่วมกันมาแล้วนะคะ และในตอนอยู่ในความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างที่จะทำให้คุณปวดหัว มันมีเกณฑ์ที่เขาจะหันกลับมาวกวนในลักษณะแบบนี้อีกนะคะ หากใครไม่ใช่ในพลังงานนี้นะ พิมไม่ได้แบ่งแยกสถานะนะคะ แต่จะเป็นการอ่านพลังงานตามหน้าไพ่เลย เพราะฉะนั้นหากไม่ใช่พลังงานของเราก็ไม่ต้องเสียใจ ทุกคนมีช่วงเวลาเป็นของตัวเองนะคะ และตามมาด้วยไพ่6เหรียญ นะคะ ยืมเงินคุณเลยก็ได้นะ มาคราวนี้แบบมาขอยืม มาขอแบบให้คุณช่วยเหลือทางด้านนี้เลยก็ได้นะคะ The Towers ตัวเขามี ปัญหาแล้วล่ะ มีปัญหาแล้วแหละนะคะ ถ้ายังไม่ได้เกิด ถ้ายังไม่กลับมา เขาจะกลับมาแบบคุณตกอกตกใจมาก กลับมาพร้อมกับปัญหาเรื่องใหญ่นะคะ ให้คุณต้องเห็นอกเห็นใจและยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเขา มันเป็นการหวนกลับมาของอย่างที่พิมบอกวิบากพันธะ ซึ่งคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องกลับไปยุ่งวุ่นวายด้วย นะคะ มันเป็น สภาวะของการเคลียร์ลบล้างพลังงานการชดใช้ให้มันหมดให้มันสิ้นภายในปีนี้ เพราะปีหน้าคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคะ มันจะได้สะสาง อันเก่าๆออกไปนะคะ แต่ทีนี้มันยังไม่ได้เคลียร์ มันยังไม่ได้สะสางในปีนี้หรอก มันยังไม่จบนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่ The Star นะคะ อยู่กับคุณแล้วมันดูมั่นคง เขาบอกว่าอยู่กับคุณแล้วมันมั่นคง มันมีความหวัง มันคาดหวังได้ในชีวิต ตอนเขาออกไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียว เขาไปเรียนรู้บทบาทชีวิตมาแล้ว มันเหนื่อย มันหนัก เขาไปทำในสิ่งที่ตอนนั้นอาจจะไม่ได้เดือดร้อน ก็เลยทำไปนะคะ พอเดือดร้อน ก็เลยแบบนึกถึงคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชักจูงมาจริงๆนะ จริงๆนะ บุญกรรมแต่งนะคะ ชักจูงมาจริงๆ และ The World มาเพื่อที่จะเคลียร์ให้จบและสามไม้เท้าเตรียมตัวได้เลย เขาวางแผนแล้วนะคะ เดี๋ยวเขากลับมา ขออยู่กับคุณอีกสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อนลัคนาราศีกันนะคะ ทีนี้คุณจะแก้ปัญหาได้หรือไม่ได้ มันอยู่ที่ตัวของเพื่อนๆแล้วนะคะ จิตใจว่ามันจะเข้มแข็งหรือไม่ขนาดไหน เพราะที่ผ่านมา แต่ว่าตอนนี้ถามว่ายังรู้สึก มันยังรู้สึกอยู่นะคะ ยังรู้สึกถึงความเหนื่อยตรงนั้น มีความเหนื่อยล้าใจอยู่ตรงนั้นยังมีไหม ยังมีอยู่ ยังเป็นอยู่ ถ้าใครเขาเข้ามาวนเวียนแล้ว คุณก็อาจจะรู้สึก โอ๊ย เหนื่อยจังเลยนะคะ ทำไมมันไม่จบสักที ประมาณนี้นะคะ มันจะจบไหมอ่ะ มันก็จะจบแหละ แต่มันยังไม่ได้จบ ช่วงนี้ มันจะจบในอนาคตที่คุณจะเคลียร์ เขาวางแผนไว้แล้วว่าเขาจะกลับมานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผลักดันให้เขากลับมาเนี่ย เขาถูกลงโทษนะคะ คือ มั่นใจในตัวเองจนเกินไปในวันนั้นคือมองไม่เห็นคนที่ดีกับเรา คือมองข้ามที่เราแบบเคยช่วยเหลือที่เราเคยให้ นะคะ ที่เราเคยอยู่ข้างๆนะคะ กลับไปเห็นสิ่งอื่นอย่างอื่นไปหลงระเริงกับอย่างอื่นนะคะ พอหันกลับมาอีกทีเราไม่ได้อยู่ตรงนี้เหมือนเช่นเคยแล้ว เราเหนื่อยแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะหันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง หรือถ้าใครบอกว่าก็ไม่ได้จบไปไหนนี่อยู่ในความสัมพันธ์ตลอดและยังปวดหัวอยู่เสมอๆ ปวดหัวต่อไปอีกนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้ นะคะ เดี๋ยวมันก็จบแหละนะ ยังอยู่ที่เดิมไม่ได้หายไปไหน แต่เพิ่มเติมคือมันจะมีบางสิ่งบางอย่างปัญหามาให้คุณแก้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วหนักด้วยนะคะในคราวนี้ แอบซ่อนทางสว่าง ร่วมมือร่วมใจ เรื่องเอกสารสัญญา เรื่องเงินทองนะคะ อยากได้ก็ต้องพูดดี อยากได้ก็ต้องทำตัวดีนะคะ อยากให้คุณเชื่อใจไว้ใจเขาจะทำตัวน่ารักหน่อมแน้มเชื่อฟังคุณแหละในช่วงแรกๆนะคะ มีเรื่องเอกสารสัญญาระวังเรื่องข้อกฎหลักกฎหมายเข้ามาด้วยนะคะ คุณจะต้องเป็นคนที่คอยแก้ปัญหาให้เขาอยู่อีกแล้วนะ อีกแล้วนะคะ สิ่งที่ ไม่ดีเรื่องลับๆสิ่งที่ เขาไปทำไว้นะคะ เพราะผลประโยชน์ เพราะความโลภอะไรเยอะแยะมากมายเข้ามาครอบงำนะคะ มีคุณคนเดียวนะที่เขานึกถึงแล้วเขาก็คิดว่าจะช่วยเขาได้นะคะ คุณอาจจะไม่ยอม คุณอาจจะบอกว่าคุณไม่ยอมแล้ว แต่เขาจะทำให้คุณยอมให้ได้นะคะ ด้วยเรื่องความรัก เอาความรักนะคะ มาหลอกล่อ พูดขนาดนี้เลยเหรอพิมพ์อะ ไม่ดีเลยอะ แบบนี้ก็ไปฝืนกรรมคนอื่นหรือเปล่า แต่ไม่เกี่ยวหรอก มันเป็นคำทำนายนะคะ บางคนก็มาในคนละรูปแบบก็ได้นะคะ พิมพ์ก็อ่านตามหน้าไพ่ไปนะทุกคน <laughs> โปรดเข้าใจนะคะ เรามาดูในส่วนของไพ่นางฟ้าจะบอกอะไรเพิ่มเติม นั่นไง แล้วเขาก็ออกมาย้ำอีกนะคะ Look at book โอเค Abundance ก็มา เขาบอกว่า หาข้อมูล เรียนรู้ศึกษา เอา คืออย่าให้ใครหลอกง่ายๆ อย่าเชื่อใจใครง่ายๆ เรื่องเอกสารเนี่ยสำคัญมากๆ คุณอย่าไปเซ็นรับค้ำประกันอะไรให้ใครง่ายๆนะคะ คนที่เข้ามาหาคุณเรื่องเอกสารเรื่องการโอนเงินการทำธุรกรรมทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องเรียนรู้ต้องศึกษาอย่างละเอียดเลย เพราะช่วงนี้ดวงของคุณมันเป็นดวงของ เพื่อนๆราศีกันย์ก่อนสิ้นปีนี้ช่วงท้ายๆปีนะคะ มันเป็นช่วงที่เราจะต้อง มันเห็นผลนะทำดีคือได้ดีทำไม่ดีคือได้ไม่ดี ผลนะมันส่งช่วงนี้แรงมาก ถ้าหากก่อนหน้านี้เราจะเคยพลาดพลั้งไปทำอะไรที่ไม่ได้ตั้งใจหรอก หรือตั้งใจก็ตามนะคะ มันมาส่งผลตอนนี้ แล้วส่งผลแรงๆด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าใครก็ตาม เข้ามาหาคุณในช่วงนี้ กระทั่งเขาคนนี้เข้ามาเขาก็นั่นแหละ เขาเข้ามาเพื่อที่เขาอยากที่จะได้ ในสิ่งที่เขา ต้องการ แล้วเขาจะมาในไม้ไหนรูปแบบไหนเนี่ยสารพัดสารเพรูปแบบ ซึ่งพิมมองว่าคุณจะไม่สามารถจับได้หรือเอะใจเลยแม้แต่นิดเดียว ไพ่เขานางฟ้าเขาบอกว่าหาข้อมูลให้ดีๆนะ เกมของคุณมันเป็นความเสี่ยงสูงมากๆ แต่ว่าถามจะหลุดพ้นไหม จะหลุดพ้นในภายในอนาคต หลุดพ้นอย่างแน่นอนนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นแหละ มันจะหลุดพ้นหลังจากปีนี้นะคะ หลังจากปีนี้พ้นปีนี้ไปสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นนะคะ คุณจะได้ความเป็นตัวของตัวเองกลับมานะ คุณจะได้หัวใจของตัวเองกลับมา แล้วก็ การที่บางทีเรารู้เท่าไม่ทันคน เชื่อใจคนไปทุกอย่างนะคะ ต่อไปนี้คุณก็จะได้มันกลับมาอีกครั้ง แต่ก็หลังจากเหตุการณ์พวกนี้ก่อนนะคะ เพราะตอนนี้กำลังน่าปวดหัว แล้วเหตุการณ์มันกำลังจะ เกิดขึ้น บางคนเกิดขึ้นอยู่ เกิดขึ้นแล้ว ถ้าอยากให้ไพ่แนะนำว่ามันเกิดขึ้นอยู่ค่ะ มันเป็นแบบนี้อยู่ จะให้ทำยังไง พี่มองว่ามันทำอะไรไม่ได้อะ มันเป็น พิมจะบอกยังไง มันมาจาก การที่จะต้องชำระสะสาง มันเป็นการที่ เขายังไม่หมดวาระจากคุณน่ะ มันเป็นวิบากที่ไม่มีใครแก้ให้ได้ แม้แต่พิมพ์เป็นหมอดูพิมพ์เห็น แต่พิมพ์ทำอะไรให้ไม่ได้เลย ได้แค่แนะนำและเป็นกำลังใจให้ ซึ่ง มันจะผ่านไปได้แน่นอน คือถ้ามันทำอะไรไม่ได้ อยู่กับมันโดยที่ป้องกันตัวเองให้มีสติให้มากที่สุด คือ เราเคยเอาใจลงไปเล่นแล้วมันเจ็บ ต่อไปนี้เราจะไม่เอาใจลงไปเล่น ช่วยได้เท่าที่ช่วย เว้นสเปซวางระยะห่างให้เขาเป็นได้แค่คนเป็นเพื่อนกัน หรือว่าดูใจเขาก่อน คือไม่เชื่อใจ ไม่เชื่อคำพูด หรือไม่เชื่อในสิ่งที่เขาแสดงออกทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนที่เราเคยเป็นอีกแล้วอะค่ะ ให้เอาความเสียใจ ให้เอาเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะ กับคนคนนี้มาเป็นประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตของคุณนะคะ พิมพ์ทำได้แค่เป็นกำลังใจให้นะคะ แต่ก็ช่วยได้เท่านี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเรื่องราวทั้งหมด ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆลัคนาและราศีกันย์ ประจำเดือนตุลาคม 2568 นะคะ ขอขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมรับฟัง กดติดตาม กดถูกใจ คอมเมนต์เป็นกำลังใจที่ดีให้กับพิมพ์เสมอมา พิมพ์เองก็ขออยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ในทุกๆลัคนาราศีเลยชาวสองเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านได้พบเจอคู่แท้รักแท้ คู่บุญคู่บารมีอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่า คิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปโดยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จนะคะ สตรีมไลฟ์วันนี้จบไปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกันต่อในลัคนาราศีตุลนะคะสำหรับราศีกันย์นะคะ จบไปแค่นี้แล้วเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ผ่านพ้นและกำลังจะผ่านพ้นนะคะ ขอให้คุณผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดี ไม่ว่าวิบากอะไรจะเข้ามาก็ตาม บททดสอบในชีวิตของมนุษย์ ยังไงแล้วก็ไม่สู้เราเป็นคนกำหนดมุมานะและพยายามเองนะคะ บารมีนะคะทำเยอะๆ สร้างเยอะๆ มันสามารถมันลบล้างไม่ได้ แต่มันจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับสตรีมไลฟ์วันนี้จบไปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ